สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเที่ยวตามประสากรนะครับ ตอนนี้ผมลงมาอุโมงค์หน้าพระลานนะฮะ เป็นอุโมงค์ที่เปิดใหม่นะครับผม นี่นะครับในตัวอุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีรูปทั่วกรุงเทพเลยนะครับ คนมาก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ เปิดเป็นวันแรกนะครับ ก็คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ คือกว้างมากเลยนะครับ กว้างสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับอุโมงค์หน้าพระลาน ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้า จะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามช่องเที่ยวตามประสากรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ